เมืองทองยูไนเต็ดเอาจริงจ่อคว้าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเติมแดนกลางหลังจากส่งเข้าไปตรวจร่างกายกับโรงพยาบาลกรุงเทพเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคุยแป๊ปเรื่องบอลไว้ด้วยนะครับหลังจากที่ปล่อยให้คู่แข่งคว้านักเตะระดับบิ๊กดิวมาเสริมทัพหลายรายล่าสุดกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดอดีตแชมป์ไทยลีกเมื่อปี สองพันสิบหก ได้เคลื่อนไหวบ้างแล้วนะครับหลังจากล่าสุดตกเป็นข่าวเตรียมคว้าตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยเข้ามาร่วมทีมครับซึ่งธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเองนะครับก็เพิ่งถูกเลสเตอร์ ซิตี้ครับทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษปล่อยตัวออกจากสโมสรนะครับหลังจากที่หมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลที่ผ่านมานะครับล่าสุดก็ได้รับการรายงานว่าเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ส่งธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรไปตรวจร่างกายกับโรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์ของสโมสรเพื่อตรวจเช็คร่างกายว่าสมบูรณ์และก็อยู่ในสภาพที่เต็มร้อยหรือไม่ครับโดยธนวัฒน์ได้รับบาดเจ็บหนักนะครับในช่วงการฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ ซิตี้ในช่วง pre-season ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยมีการบาดเจ็บรุนแรงเลยนะครับนั่นก็คือเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดนะครับทำให้ต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาและล่าสุดก็ไม่ได้ไปต่อกับสโมสรจิ้งจอกสยามนะครับที่เพิ่งตกชั้นไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับก่อนหน้านี้ธนวัฒน์ก็ได้ไปร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรโคเวนทรีซิตี้แต่ก็ไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีข่าวมาตลอดนะครับว่าเขาจะค้าแข้งในยุโรปต่อไปซึ่งใครที่ติดตามช่องคุยแป๊ปเรื่องบอลก็ได้มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวของธนวัฒน์มาให้ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางธนวัฒน์เองก็ยังไม่สามารถลงเอยกับสโมสรใดในยุโรปนะครับถามว่าธนวัฒน์ฝีเท้าเก่งไหมเก่งแน่นอนนะครับแต่พูดถึงหลักความเป็นจริงอยู่ในความเป็นจริงนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าในตำแหน่งกองกลางเนี่ยนักเตะยุโรปในปัจจุบันเนี่ยฝีเท้าดีแล้วก็อยู่ในช่วงอายุเดียวกันกับธนวัฒน์ต้องบอกว่ามีนักเตะหลายคนฝีเท้าที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับกับกองกลางที่สไตล์แบบนี้นะครับเรียกว่านักเตะแบบธนวัฒน์ในยุโรปเนี่ยหาได้ไม่ยากครับดังนั้นการกลับมาเล่นในไทยลีกไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับเหมือนกับเป็นการ reset ใหม่ของเจ้าตัวนะครับหากทางโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็เมืองทองมีการประเมินว่าธนวัฒน์สามารถลงเล่นและก็สามารถเรียกความฟิตในระยะเวลาอันใกล้นะครับในช่วงเดือนถึงสองเดือนนี้โอกาสที่ธนวัฒน์จะเซ็นสัญญาย้ายกลับมาเล่นในไทยลีกกับทางสโมสรกิเลนผยองมีสูงเลยทีเดียวครับอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้เมืองทองก็ได้ปล่อยซาดอมิซาเยฟกองกลางออกจากทีมขณะที่วีเทพป้อมพันธ์ก็กลับมาลงฝึกซ้อมกับกิเลนผยองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคาดว่าเจ้าตัว จะยังคงเล่นอยู่กับกิเลนผยองอย่างน้อยที่สุดหนึ่งฤดูกาลนะครับก่อนที่จะมีการคุยแล้วก็เจรจาในการขยายสัญญาออกไปหากฤดูกาลหน้าเขาไม่ต่อสัญญาโอกาสที่จะย้ายทีมมีสูงนะครับเท่ากับว่าณตอนนี้กองกลางของเมืองทองเหลือคนที่ไว้ใจได้คนเดียวนั่นก็คือวีเทพป้อมพันธ์นะครับขณะที่วิชาอุทราก็เป็นพวกสไตล์ box to box มากกว่านะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นนักเตะที่แฟนฟุตบอลฝากความหวังหรือว่าเป็นตัวที่ control เกมเหมือนวีเทพได้นะครับดังนั้นการที่ได้ธนวัฒน์มาเนี่ยก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์แล้วก็ทำให้แดนกลางของเมืองทองมีความหลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะมาริโอยูลอฟกี้เฮชโค้ชเองก็ต้องการเพิ่มคลาสในแดนกลางของทีมซึ่งสไตล์ของธนวัฒน์ก็บอกว่าตรงตามสเปคทุกอย่างนะครับก็เป็นนักเตะที่เทคนิคดีครองบอลเหนียวยิงไกลดีแล้วก็วางบอลแม่นนะครับเรียกได้ว่าการที่อยู่กับเลสเตอร์ก็ทำให้ฝีเท้าของเขาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับฝีเท้าแล้วก็อายุต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ดีเหลือเกินนะครับที่สำคัญครับหากธนวัฒน์ยังเล่นอยู่ในยุโรปค่าเหนื่อยอาจจะไม่ได้หลักแสนเหมือนกับการกลับมาเล่นที่เมืองไทยนะครับหากธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรทำผลงานได้ดีโอกาสที่จะไปเล่นในระดับสูงกว่าเดิมอย่างในเจลีกก็มีไม่น้อยนะครับเพราะว่าเมืองทองนะครับเขาสวมบทป่าดันอยู่แล้วนะครับส่งนักเตะไปเล่นเจลีกหลายต่อหลายคนนักเตะดังๆหลายคนของไทยนะครับก็ได้เมืองทองนี่แหละครับเป็นสะพานที่ทอดไปสู่เจลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาธีราทรบุญมาทันรวมไปถึงชนาธิปสรงกระสินธ์รวมไปถึงเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่เพิ่งวีซ่าการทำงานในญี่ปุ่นผ่านแล้วก็พร้อมที่จะไปเล่นให้กับอุระวะเลดไดมอนด์แบบยืมตัวในช่วงเร็วๆนี้นะครับดังนั้นการกลับมาเล่นในไทยลีกของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรไม่ใช่เรื่องที่ล้มเหลวนะครับเขาก็ต้องยอมรับความจริงว่าการต่อสู้แย่งชิงหรือว่าการพิสูจน์ตัวเองในยุโรปเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับการกลับมาเล่นในเมืองไทยในวันที่เขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยดังนั้นการกลับมาเล่นให้กับเมืองทองแล้วก็หากอยู่ในฟอร์มที่ดีเขามีแต่ได้กับได้นะครับนอกจากความมั่นใจเงินเดือนที่จะได้รับแล้วนะครับโอกาสที่จะกลับไปเล่นในระดับสูงอย่างเจลีกหรือว่าหากจะกลับไปเล่นในลีกยุโรปหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างน้อยที่สุดการกลับมาเล่นในเมืองไทยอาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเชื่อว่าดีลนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับแล้วก็เชื่อว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับจะกลายเป็นกิเลนคนใหม่ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับส่วนในรายของสารวัตรเดชมิตรก็คงต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าหากวีเทพป้อมพันธ์ย้ายทีมดีลของทางสารวัตรเดชมิตรก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็เปิดเผยแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะลงเล่นในฤดูกาลใหม่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับสารวัตรเดชมิตรทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องของเอเย่นนะครับที่จะต้องหาทีมให้กับสารวัตรณเวลานี้ส่วนจะลงเอยกับเมืองทองหรือไม่อย่างไรนะครับเร็วๆนี้น่าจะมีคำตอบหากมีความเคลื่อนไหว ก็จะมาอัปเดตกันในคุยแป๊ป เรื่องบอล ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยครับ